สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ใหญ่เป้ก็สิพามาปูสาดกินข้าวอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้ก็หนีบ่พ้นการปิ้งย่างแม่นบ่พี่น้อง พี่น้องคิดว่าการปิ้งย่างเวลาใดมันจั่งสิแซ่บพี่น้อง เวลาที่เราอยากกินแม่นบ่พี่น้อง โอ้ย แม่ใหญ่เป้ก็เว้าไปทั่วแล้วเด้อ มื้อนี้กะหลานมาซอยงานกะฝนก็ตกค่ำพี่น้องเอ้ย ก็เลยพากันมาหาย่างหั้นย่างนี่กิน หาหยังพ้อในตู้เย็นก็เอามาย่าง มีหม่ำ มีไส้กรอก มีเนื้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้แม่ใหญ่เป้ก็สิมาหมักเนื้อ พี่น้องเอ้ย มีสูตรเด็ดๆ ก็แวะมาบอกแม่ใหญ่เป้ได้เด้อว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิแซ่บ สูตรใด มีสูตรใดก็มาบอกกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแม่นไผเฮ็ดบ่เป็นก็มาเบิ่งตามแม่ใหญ่เป้เลยเด้อจ้า เฮ็ดตามได้เด้อจ้า อันนี้ก็สิมาตำสามเกลอ เสียดายเกลืออีกเกลอหนึ่งก็คือหายไปไหนก็ไม่รู้นะจ๊ะ พริกไทยค่ะ แต่พริกไทยจ้า เอาไปใส่เยาะเอาทีหลังก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย ก็สิใส่แต่รากผักชีกับกระเทียมลงไปก่อนแล้วกัน ตำก่อน จากนั้นก็จะมาใส่พริกไทยทีหลังเอา เพราะว่าพริกไทยเม็ดหาบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฝนตกค่ำก่อน มาหมักเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย บอกแล้วก็เป็นตาอยากเนาะพี่น้องเอ้ย มาคั้นมาบีบมากินก่อนนะ หรือว่าสิกินไปเทิงดิบเลย เว้าไปเต๊ก <laughs> เอาจ้า ใส่ลงไปจ้า เครื่องปรุงแม่นหยังมีก็จับโยนลงไปเลยพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เป้ก็สิใส่ซอสปรุงรส สามเกลอ แล้วก็ผงปรุงรสพี่น้องเอ้ย แล้วแต่สิมักเด้อ น้ำตงน้ำตาลนี่ก็ใส่ลงไปพี่น้องเอ้ย ใส่พอดีพองามหั้นล่ะ อย่าไปใส่หลายๆ มันสิเปลี่ยนรส ก็แล้วแต่ดอกว่า อันนี้ก็ได้ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็อย่าลืมเด้อ แม่นไผมีสูตรเด็ดๆ ดีๆ ก็มาคอมเมนต์บอกแม่ใหญ่เป้แหน่เด้อ เพื่อแม่ใหญ่เป้สิเอาไปปรับใช้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิแซ่บขึ้นคือจั่งพี่น้องเฮ็ดเนาะ เอ้ย เอาละพี่น้องเอ้ย บาดนี้เฮาก็มาท่าย่าง มาปรุงแล้วก็มาท่าย่างอะพี่น้องเอ้ย เนื้อก็ได้ จะละเอียดแนวเลอกินก็ต้องย่างแหละ มันจะเข้ากับบรรยากาศฝนตกพี่น้อง น่า ย่างออกมาก็ โอ้ย กลิ่นก็ตำหูดังเลยพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกแล้ว แม่ใหญ่เป้ก็ได้ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน ย่างเนื้อสมุนไพรตามสไตล์แม่ใหญ่เป้ หาเครื่องปรุงอะไรได้ก็ใส่อันนั้นน่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ นี่ละอาหารอันเข้ากับพายุที่อันแม่ใหญ่เป้หา พอสิหาได้พี่น้องเอ้ย ถือว่าโชคดีที่หาที่ซื้อมาปะไว้ในตู้เย็นพี่น้อง เอาก็มาจัดเสื้อถาดเสื้อหยังไปปันกันกิน เพื่อความแซ่บนัว เพื่อมันเข้ากับบรรยากาศ ดึงดูดหน้าตรงหน้าตาให้มันแซ่บนัวพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ หลอยกินแล้วพ่อใหญ่ปวนก็ได้ อ้าว มา
กว่าจะได้ภาพประกอบ <laughs> มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลง ฝนกะตกฮ่ำ ได้กินข้าวดำมืดพี่น้องเอ้ย
พี่น้องก็สิถามว่า อุ้ย ไส้กรอกไปใด ไส้กรอกกับให้แม่นะครับ ไปให้ย่าเนาะ บางส่วนแบ่งปันรอยยิ้ม
เหลือแต่หม่ำพี่น้อง
หม่ำแน่ หม่ำก็แบ่งไปครึ่งนึงนะครับ ครึ่งนึง วัดครึ่งนึง แบ่งครึ่ง
บ่ฮอดวัดนะคะมื้อนี้
ฮอดแต่ว่า
ฮอดปากคำ โอ้ยตาย
ข้าวเหนียวกับบ่มีนะครับ กินข้าวเจ้าเอา ลองมึงดูมันเป็นจังไดเนี่ย อากาศพายุเข้านะครับ โนรุบ่
โนรู
โนรู
บ่มีฮู เว้าไปเรื่อยเนาะพี่น้องเอ้ย
กินแข้วดีๆ กินกัน
ขออนุญาตใช้มือค่ะ แจ่วนะคะ แจ่ว
มือกล้องเป็นคนย่างครับ จิ้ม มันจิ้มมือแซ่บแท้ ได้ใส่ผงชูรสด้วยบ่
ใช่แล้วเนาะ
ครับ เฮ็ดตามไปเลยเนี่ยแซ่บ
เฮ็ดตามเลยพี่น้องเด้อ
แบบนี้เลยบ่
คำใหญ่ๆ เลยค่ะ
เบิ่งไปลองหม่ำเลย หม่ำย่างพี่น้อง หม่ำปิ้ง หม่ำปิ้ง โอ้ย มือกล้องกินคำใหญ่เลยเด้อ บัดนี้ผมย่างพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเถอะ หม่ำกับข้าวเจ้ามึงเด้อ บ่แม่นข้าวเหนียว ครับ โทรศัพท์กันเอาแม่เจ๊เป้กิน
เอาพี่น้องเด้อ
ฮัลโหล น้องเบียร์อยู่นี่ละ เดี๋ยวสิเอากับข้าวไปให้กินนำดู หม่ำน้อยนึง หม่ำคนนึง แล้วก็ใส่กรอก